สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พาชมครับ Altis 2020 ครับ จัดไปชุดแต่งรอบคัน แบบเก๋ๆ เรียบๆ เล็กๆ เป็นแนวที่แบบใส่แล้วขับสบายนะครับ ไม่เตี้ยไม่ย้วยมาก ดีไซน์จะของชุดแต่งก็จะค่อนข้าง มีขนาดกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ไม่ได้เน้นความเตี้ย แต่เพียงแค่ให้ดูมีมิติ มีมุม มีเหลี่ยม มีสันที่เพิ่มขึ้น ก็ทำให้ดูเก๋ไก๋ ดูมีเหลี่ยม ดูคมขึ้นครับ แค่นี้ก็เติมเต็มความสวยงามขึ้นมาได้อีกมากมายเลยครับ จัดไปพร้อมสปอยเลอร์นะครับ Ducktail สปอยเลอร์ Ducktail ตัวนี้จริงๆจะติดเป็นสีดำเงาก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะนิยมติดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ดูเก๋ดูสวยงามขึ้นเยอะเลยครับ เติมนิดเติมหน่อยก็ดูดีขึ้นอีกมากเลยครับ จริงๆตัวรถรุ่นนี้ก็ดีไซน์มาสวยงามมากแล้วนะครับ แล้วก็ Altis นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่บ้านเรานิยมใช้กันมาก หลังๆดีไซน์ของ Altis นี่สวยงามดูล้ำ ดูทันสมัยมากครับ เป็นรถที่ใช้งานดีแล้วก็ทนทานมากอีกรุ่นนะครับ ใครกำลังมองหารถใช้ในบ้านสักคันก็รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจและเป็นรถที่ดีครับ ใครมีรถรุ่นนี้อยู่อยากแต่งอยากได้อะไร ทักพวกเรามาได้เลยนะครับ มีชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกมากมายพอสมควรเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีทยอยทยอยมาเพิ่มอีกเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ